ลองกินออมุกเซเว่นรับฟังแต่ไม่ตัดสินนะครับทุกคนไม่ดราม่านะ ลองชิมดูนะครับทุกคนของ CP ก่อน
อันนี้เป็นออมุกปลาผสมกุ้งค่ะ
ดีใจมากเลยนะประเทศไทยก็ขายออมุกหน้าตาเหมือนกันกับแบบเกาหลีเป๊ะเลยนะ มันดึงดังเลยนะทุกคนแบบดึงดังดึงดังอย่างเงี้ยเหมือนแบบของเกาหลีแต่ว่า รสชาติแบบเบากว่านะเบากว่าเกาหลีไม่มีน้ำจิ้มหรอ
ไม่มีค่ะ
ปกติคนเกาหลีกินกับซีอิ๊วนะต้องมีซีอิ๊วแบบนี้นะครับทุกคน อาจจะเข้ากันนั่นแหละนี่ไงอาจจะเข้ากัน ดีขึ้นเยอะแล้วก็ลองกินอันนี้นะครับทุกคนออมุกผสมผักมีผักข้างในด้วยทุกคน อันนี้ก็ดึงดังเหมือนกันออมุกกุ้งอันนี้ออมุกผักอ่ะสมัยก่อนนู้นอ่ะไม่มีนะมีแต่แบบ original อ่ะมีแต่แบบเนื้อออมุกอย่างเดียวแต่ช่วงนี้อัปเกรดเยอะมากทุกคนต้องมีซีอิ๊วหรือว่าแมคคีนี่แหละครับทุกคนจะได้แบบรสชาติโอเค แล้วก็ปกติคนไทยใช่ไหมครับยืนกินลูกชิ้นแต่คนเกาหลีอ่ะยืนกินออมุกนะแม่ค้าแบบตั้งกระทะไว้แล้วก็ต้มน้ำแล้วก็ใส่ออมุกยืนกินออมุกด้วยแล้วก็ตักน้ำซุปกินด้วยอันนี้ก็คือออมุก original
แต่หลังๆก็มีขายแล้วไม่ใช่เหรอคะที่เกาหลีที่เป็นแบบนี้
หลังๆมีผมก็ไม่ตัดสินดีกว่านะครับทุกคนอร่อยหรือว่าไม่อร่อยเพราะว่าแบบ ทีละคนนะไม่เหมือนกันบางคนก็อร่อยบางคนก็ไม่อร่อยแต่สำหรับผมนะผมก็เป็นคนเกาหลีใช่ไหมครับทั้งสองอย่างอ่ะก็เรียกว่าออมุกได้แล้วจริงๆผมก็ดีใจนะมีไข่ที่เซเว่นด้วยกินแล้วก็นึกถึงเป็นเมื่อก่อนอันนี้พูดจริง